วันนี้ผมมาปรับพลังงานธรรมชาติที่คอกม้าและคาเฟ่ระดับมาตรฐานเลยนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะสวยงามยังไงและควรจะปรับแบบไหนเพื่อให้ได้พลังงานสูงสุด
อาคารนี้เป็นอาคารคอกม้านะครับ ได้ม้าทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็เข้ามาเนี่ยม้าสามารถอยู่ได้ 5 ตัว นี่คือทางขึ้นชั้น 2 ที่เป็นห้องพักด้านบนนะครับ นี่ห้องม้า ซึ่งติดกับสนามอยู่ด้านหน้าเลย นี่เป็นสนามม้ามาตรฐานนะครับ ขนาดมาตรฐาน สามารถซ้อมได้เลย ส่วนเรือนนี้เป็นเรือนพักของคนงานนะครับ ที่ดูแลม้า แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องอาบน้ำม้า แล้วก็ฉีดวัคซีนม้า ดูแลม้าอยู่ด้านหลังตรงนู้น อาคาร2อาคารนี้ต้องไม่เชื่อมกันนะครับ ซึ่งถูกต้องแล้วนะครับ ตามหลักนะฮะ
สำหรับอาคารใหญ่นี้ผมให้เพิ่มห้องน้ำชั้นล่างไปนะครับ 1 ห้อง
ทางนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วก็เดินไปนะครับทำเป็นโครงเหล็ก มีชั้นบนนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโครงเหล็ก นี่เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นชั้น2ของคอกม้านะครับ ก็จะเป็นห้องสามารถนอนได้นะครับ
ท่านใดที่ต้องการให้ผมไปปรับพลังงานธรรมชาติให้ เพื่อเพิ่มพลังชีวิต อำนาจการเงินธุรกิจ และความสามัคคีองค์กร ก็สามารถติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ